ชิด
ห้า
5 6 7 8หมุ
หนึ่ง
นหมุนหมุนกลับที่เดิมท่าเดิมซ้ายชิดขวาชิด5 6 7 8หมุนหมุนหมุน
ห้า เออ อ่ะ
อ่ะลอง
หมุนไปทางโน้นลูกชมี่ขาหมุน
ตบขวา
พอเต้นปุ๊บตบ
ตบไปทางนู้นเลยตบนี่เลยค่ะ ซ้ายตบ ขวาตบขวาชิดด้วยนะอ่ะแล้วพี่หนุนอยู่ข้างหลังสุดพี่เมษาถอยมาฮานะถอยขึ้นไปลูกอ่ะโอเค ทุกคนจะเดินขึ้นมายกเว้นฮานะอยู่ที่เดิมอ่ะซ้ายตบขวาตบนะเดินให้เป็นเส้นตรงให้ได้นะหนึ่งสองสามซ้ายตบเดินมาขึ้นไปขวาตบเดินขึ้นไปลูกเดินขึ้นไปซ้ายตบพยายามเดินขึ้นไปตอนที่เราตบอุ้ยขอโทษลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ถอยมาถอยมา
เธออย่าเทนะ
ซ้ายตบขวาตบต้องขึ้นไปข้างบนต้องขยับไปก่อนเดี๋ยวเหยียบแม่ อ่ะเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาฮานะเหยียบมาลูก ดูหน้าเสาเลยเราหน้าเสาเลยเราอะโอเค
ไม่ไม่
อ่ะช่วยไม่ขึ้นมา
ฉันเกิดเสาร์นี้
อ่ะพร้อมนะ
ออกไม่ได้
ซ้ายตบขวาตบแล้วต้องขึ้นเดินขึ้นไปข้างบนนะ ขวาตบเพลงก่อน
Hey,
ได้ไหมอ่ะจังหวะจะได้ไหมมันต้องตบเลยอ่ะ ฟังจังหวะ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  ฟังจังหวะนะว่าตบตอนไหนฟังนะฮานะฟังนะลูกฟังนะ อ่ะ
Hey,
ตึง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  อ่ะเอาใหม่
เอากี่นาทีนะลูก
มันจะ2 นาทีกว่าอ่ะเอาใหม่พอเราอ่ะอาฮะอาฮะใช่ไหมแล้วเราตบเลยก้าวปุ๊บตบเลยนะอาพัทเธอพัทเธออ่ะอาฮะอาฮะซ้ายตบขวาเดินขึ้นไปข้างหน้าเดินขึ้นไปข้างหน้าเดินขึ้นไปข้างหน้าพยายามเดินขึ้นไปข้างหน้าเดินให้พร้อมกันนะลูกเราจะต้องซ้ายขวา
2 นาทีเหรอ
มาหน้ากระดานไหม
ให้พร้อมกัน ใช่หน้ากระดาน
เออมา
อ่ะเอาใหม่นะ
เดินมาหาฮานะเดินมาอยู่ตรงหน้าฮานะ
อ่ะ อาพาเธอพาเธออ่ะ อาฮะอาฮะซ้ายตบขวาตบซ้ายขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
หน้า
ขึ้นไปให้ตรงน้อง
ไปตรงน้องขึ้นมาเยอะๆอะ
ได้ไหมลูกอ่ะพยายามเดินอ่ะเชอรี่ถอยมาเชอรี่ถอยมาอ่ะเราจะเดินซ้ายซ้ายก้าวขึ้นไปข้างหน้า
เอายาว
ขวาตบขึ้นมายังไงก็ได้ให้เท่าน้องพอเท่าน้องปุ๊บหยุดแต่ว่ายังตบมืออยู่นะ
เดี๋ยวคุณครูก่อน คุณครูก่อน
พอขึ้นมาเท่า
Hey,
หนึ่งสองสาม
ไป
สี่ ห้าหกแล้วเดินเดินเดิน
กล้องเยอะไหม เออ
อ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเดินเดิน จังหวะเยอะแท้
มันต้องนับเท่าไหร่ไอ้ข้างบนอ่ะ
อ่ะเราจะตบมือแค่6ครั้งนะลูกตบมือ
หนึ่งสองสามสี่
1 2 3 4 5 6แล้วย่ำย่ำย่ำโอเคนะ
6 ครั้งแล้วยัง
อ่ะโอเคนะอ่ะกลับมากลับมาถอยกลับมา
เดี๋ยวพี่รอของคุณครูลูก
มา ตบมือ6ครั้งนะคะนับเองนะ
ได้พี่เขาทำได้
อ่ะเตรียมตัว นับเองมาเชิญมาเชิญ ไป 1 2นับเอง 4ย่ำย่ำย่ำ
เออ มา พี่
โอเค อ่ะแบตจะหมดแล้วนะฮะ อ่ะต่อไปนะต่อไปพอเราตบมือเสร็จใช่ไหม6ครั้งใช่ไหมลูกแล้วก็ย่ำตึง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 อ่ะกางขา
มันมีอีกอ่ะ
อ่ะกางขาพี่ขนขึ้นมาอีกพี่ขนขึ้นมาอีก
กลางสวยๆลูก
อ่ะกางขานะต่อไปจะเป็นเวียงขวาเวียงซ้าย เวียงขวา
ลำโพงไหน
เวียงซ้ายเวียงขวามันจะไปข้างหน้าหน่อยชอมมี่ไปข้างหน้า
ตัวไหน
ดันเข้าไปข้างหน้าดันเข้า เวียง เวียงเวียงอ่ะจะนับทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8แล้ว ต้องฝั่งนี้วะ4 5 6 7ใช่ต้องฝั่งนี้อ่ะขวาก่อนขวาก่อนขวาก่อนนะ
ลำโพงไปไหนอ่ะ
5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 อ่ะโชมี่มืออย่างนี้ลูก
ห้า หกเจ็ด
อย่างนี้ปึ๊บ เข้า เข้าอ่ะมันต้องเป็นอย่างนี้
พี่นานาเขาเข้าแล้ว
เข้า ออกเข้าออกเข้าอ่ะอย่างนี้โอเคมือตรงมือตึงมือตึงอ่ะ
ตามพี่เลย
ขวาก่อนนะ5 6 7 8ขวาตูดไปทางขวาก่อนขวาก่อน5 6 7 8ไปขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวา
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 ซ้ายขวาอ่ะทีนี้ชมมี่ยกมือขึ้นอีกสูงขึ้นอีกอ่ะโอเคตรงนี้แล้วตูดขวา
ช่วยมือ ช่วยมือแล้วก็โบกนี่
ตูดทิ้งตูดทิ้งตูดทิ้งอึ๊บ
นี่ ไปข้างหน้าด้วย
อึ๊บนี้อึ๊บอ่ะทิ้งเออ
ถูก อ่ะเตรียมตัว
ทิ้งเอออ่ะมือต้องฝั่งนี้มือฝั่งนี้
ชมมี่นี่ character แบบนางรำเลยอ่ะ
อ่ะซ้ายทิ้งตูดซ้าย ทิ้งตูดขวาเออทิ้งตูดเร็วทิ้งตูดทิ้งเออโอเคทิ้งซ้ายเออโอเคอย่างนี้อย่างนี้นะหัวด้วยหัวไปทางเดียวกับมือโอเคโอเคทิ้งตูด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 ตูดฝั่ง
เอาไปกลับยังไง
ไว้เอาเดี๋ยวเขาส่งทีหลัง
นี้ตูดฝั่งนี้ตูดฝั่งนี้ ตูดไปนู่นเออตูด
แล้วหนูต้องโอนให้พี่เลยไหมหรือว่ายังไง
หัว
เดี๋ยวเขาหัก
หัว
หักเงิน
เงินเดือน
หัว หัวโอเคได้อย่างนี้นะโอเคนะพร้อมกันนะขวาก่อนนะเด็กๆ 5 6 7 8 1 ขวาก่อนเมษาไม่ฟังนะเดี๋ยวนะ
มามามานานามาเตรียมตัว หนึ่งสอง ขวาขวา
1 2 3ขวา2 3 อ่ะทีนี้ชมมี่เราจะไม่ปล่อยมืออย่างนี้ลูกมืออยู่ที่เดิม
สามสี่ อยู่ข้างบนไว้ลูก
อยู่ข้างบน
เลยหัวชมมี่เลยหัว
อ่ะอย่างนี้ไม่บังหน้าด้วย
เออ
นี่ อ่ะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บใช่อ่ะโอเคอย่างนี้นะอ่ะพร้อมกันนะ
จะ
5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 อ่ะพอ 8แล้วใช่ไหม 8แล้ว
เพลงให้น้อง เพลงอะไรคะ เอา เพลงอะไรนะ สายฝนกับไอ้นั่นอะให้มันจบเร็ว 2 นาที ส่ง ได้แต่ว่าจะส่ง
พอ 8 ทิ้งตูดฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ไอ้นั่นแต่ว่าใส่ไว้ใน
ฝั่งไหนฮานะตูดฝั่งไหน
ซ้ายตูดอยู่ซ้ายลูกตูดอยู่ซ้าย
ฮานะตูดฝั่งไหนโอเค
ตูดอยู่ซ้าย
ทิ้งตูดฝั่งนี้นะ 8 ปุ๊บแล้วเราจะเปลี่ยนมือนะอย่างนี้เป็นอย่างนี้
จบแล้ว ไม่ได้
แสดงเหรอคะ
หงายลง
เป็นอย่างนี้หงายลงแล้วก้าวขา
ตัวให้
ไม่
ขวา
เราแหละแต่ว่า
1
เผื่อจะนั่งคิดก่อน
เผื่อ
ตื้อตื้อ
เตรียมไว้ก่อน
ได้ค่ะ สายฝนมันกี่นาทีอะทั้งหมดอะ
เอาไปแค่ นาที
แค่นี้แหละมันต้อง
45
จังหวะ
แค่นี้แหละ
45 นาที
เดียวจังหวะเดียว
แค่อ่ะเอาขวาไปข้างหน้า
จริงๆแต่แม่ก็บอกว่าแบบเออได้ดูมีอะไร
อ่ะขาขวาไปข้างหน้า มือนะมืออยู่ข้างล่างมือขวามือหงายนะ
จะล้างแก้วไม่ทันแล้วค่ะเอาพี่ก็ได้ดีกว่า
1 2 3 4 5
ค่ะพี่ก็ได้ใช่
แล้วมันน่ารักด้วยไม่
6ไม่ต้องไปข้างหน้าลูกชอมมี่ไม่ไปข้างหน้า
คุณ
ซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ใช่
ยังคิดอยู่ว่า
มานานา
แล้ว
ใช่อย่างนั้นแหละ
เร็วๆเดี๋ยวรู้
เปลี่ยนแบบ
อย่างนั้นแหละ
ยากนะลูกเอาตูดมา
ยังคิดอยู่ว่าจะหา
โอเค
ตูดมา
กระโปรงเปลี่ยน
พร้อมนะเอานี้
เออเออ
ดีไหมเพราะมันดู
ก่อนนะ
เออ
น่ารักดี
8ครั้งนะ
แต่กลัวจะ
โอเค
5
สายฝนน่ะเหรอ
ไม่ทัน
5 6 7
อ๋อเป็นชุดไทย
ใช่เป็นชุดไทยโจมที่แรกว่าจะ
8 1 2 3 4 5 6 7 8 ขวา
กระโปรง แต่ว่าเอาน่ารักน่ารักไป
เปลี่ยนได้ค่ะเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวใส่ยาก
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้าย
แต่แค่บอกไม่รู้ ว่า จะไปทันรอบแสดงว่าแบบ
จริงๆมันไม่ต้องย่อค่ะลูก
แต่ว่า
ไม่ต้องอันนี้แค่นี้ 1 2 3 4 5 อ่ะทิ้งตูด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 
เขาก็บอกว่า ติดแม่ติดไม่ติด แต่ว่าแสดง
เออนานาตูดตูดตูด
แต่แค่ก้าวขาขวามาข้างหน้า
กำลังคิดอยู่ว่าจะมีอะไรให้ไหม
ก้าวขาขวามาข้างหน้า อ่ะตูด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 ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อตูดตูดโอเค
แต่ว่าเอาใส่กระโปรงด้วยเนาะเพลงยาว มันผม
พร้อมนะ
เหมือน